สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดในเรื่องของการพูดให้ประสบความสำเร็จนะครับ ใครๆก็อยากพูดแล้วมีคนชอบ มีคนปรบมือ มีรอยยิ้มแล้วก็เสียงต้อนรับนะครับ การพูดให้ประสบความสำเร็จจะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย แต่สามารถฝึกฝนได้นะครับ แล้ววันนี้ผมมีเคล็ดลับในหลักการพูดให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการงานแล้วก็การเรียนการนำเสนอต่างๆได้มากมายทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ องค์ประกอบสำคัญในการพัฒนาสมรรถภาพในด้านการพูดนะครับ ข้อแรกเราควรจะต้องสะสมความรู้และประสบการณ์ เดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังนะครับ ข้อที่ 2 เป็นในเรื่องของการเตรียมคำหรือว่าการสะสมคำ ข้อที่ 3 การสร้างความจำในการพูด อันนี้ก็เป็นเรื่องหนักหนาสาหัสสำหรับใครบางคนที่บ่นว่าจำอะไรไม่ได้ ส่วนข้อที่ 4 ก็คือการแก้ปัญหาในการลืมขณะที่พูด ผมเองนี่ก็บางครั้งก็ลืม คนเรามักจะลืมในเรื่องตัวเลขปีพศ ชื่อคนรายละเอียดอะไรต่างๆที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ ส่วนในข้อ 5 การสร้างความมั่นใจในการพูด อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ วันนี้จะมีเทคนิคในเรื่องนี้ให้ฟัง ข้อที่ 6 วิธีขจัดปัญหาความรู้สึกประหม่าแล้วก็ตื่นเต้น เห็นไหมครับว่าทั้ง 6 ข้อนั้นมีสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นสิ่งใกล้ตัวมากๆ สามารถที่จะลดความตื่นเต้น แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นเคล็ดลับนะครับ ที่จะทำให้การพูดของเราประสบความสำเร็จ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในข้อแรกนะครับ เรามาพูดคุยในเรื่องของการสะสมความรู้แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านครับ การพูดถือว่าเป็นการส่งสารนะครับ ก่อนจะส่งสารอะไรได้ เราคงจะต้องรับสาร การรับสารก็มีทั้งการอ่าน การฟัง ฟังมาก อ่านมากก็มีข้อมูลมาก สามารถที่จะหยิบมาพูดตามสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ มาดูข้อที่ 1.1 นะครับ เราจะต้องเป็นนักอ่านแล้วก็นักค้นคว้า ก็สอดคล้องที่ผมพูดนะครับ ถ้าเราพูดทุกวันไม่มีข้อมูลใหม่ สิ่งที่เราพูดก็จะไม่ทันสมัย อาจจะไม่เหมาะสมกับเหตุการณ์ ดังนั้นอ่านหนังสือดีๆ ฟังคนเก่งๆ หรือเรื่องราวที่น่าสนใจ เรียกว่าฟังเหตุการณ์ต่างๆ ข่าวสาร เทคโนโลยี สิ่งเหล่านี้ฟังทุกวันก็จะเป็นคลังข้อมูลนะครับ ส่วนในข้อที่ 1.2 นะครับ การฟังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดสติปัญญา อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าปัจจุบันเรามีสื่อหลากหลายให้ฟังมากมาย ทั้งฟังทั้งดู YouTube ใช่ไหมครับ บางคนก็ฟังพอดแคสต์ ฟังการบรรยายไปฟังใน Clubhouse ไปฟังวิทยุหรือสื่ออื่นๆที่มี ไม่ว่าจะฟังอะไรก็แล้วแต่ พยายามหยิบข้อมูลสรุปข้อมูล เอาไว้ใช้ในการพูดได้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เชิญชวนให้อ่านมากๆ แล้วก็ฟังมากๆนะครับ ต่อไปในเรื่องของการเตรียมคำแล้วก็สะสมคำนะครับ การพูดที่ดีจะต้องพยายามปรับปรุงถ้อยคำสำนวนให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคำคม สำนวน บทกลอน คติพจน์ สุภาษิต เราสามารถหยิบยกไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของการพูด ไม่ว่าจะเป็นเกริ่นนำในช่วงของเนื้อหา หรือบางทีก็ในส่วนของสรุปตอนจบนะครับ ดังนั้นการเตรียมคำและการสะสมคำก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็เป็นคนพิเศษในการที่จะพูดจาอะไรแล้วดูมีคารมคมคาย บางคนอาจจะบอกว่าเราเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน มีคำคมฝากไว้ในการพูดมากมายทีเดียวนะครับ ดังนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ข้อที่ 3 การสร้างความจำในการพูด หลายๆคนบ่นว่าเป็นคนที่ความจำไม่ดี ความจริงแล้วนะครับ ถ้าเราจำพยายามจะจำเนี่ยจำไม่หมด ดังนั้นก็คงต้องอาศัยการจดมาเป็นตัวช่วย ถ้าจำไม่หมดก็ทั้งจดทั้งจำนะครับ มาดูข้อ 3.1 เขาบอกว่าการสร้างความจำด้วยวิธีมุ่งแล้วก็ตั้งใจจดจ่อทำสมาธิกับสิ่งที่ได้ฟังกับสิ่งที่ได้อ่าน มีการจดบันทึกนะครับ แล้วก็ตั้งใจมากๆ เราก็สามารถที่จะจำได้ 3.2 การสร้างความจำด้วยวิธีการท่อง ซึ่งผมว่าหลายๆคนคุ้นเคยกับการท่องมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แต่ว่าวิธีการท่องอย่างมีศิลปะก็คือท่องเฉพาะสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ได้ท่องทุกคำทุกประโยคในสิ่งที่อ่าน เพราะว่าเราจะไม่สามารถจำอะไรได้ ดีที่สุดก็คือทำเป็นบันทึกย่อแล้วก็จำนะครับ 3.3 หลังจากที่เราจำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว เราอาจจะลืมได้ แต่การทบทวนจะเป็นการรื้อฟื้นความจำที่ดีที่สุด อาจจะจดประกอบไปด้วย การจดเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ ทำให้เราจำได้มากยิ่งขึ้น 3.4 การสร้างความจำด้วยวิธีสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรื่อง เรื่องนี้ไปสัมพันธ์กับเหตุการณ์นั้น เรื่องนี้เชื่อมโยงกับสิ่งนี้ การพยายามเชื่อมโยงกันแบบนี้ หรือบางทีก็บอกว่าลองใช้วิธีการบันทึกแบบ mind map นะครับ เพื่อช่วยทำให้เกิดความจำง่ายขึ้น มองเห็นภาพรวมต่างๆนะครับ ต่อไป 3.5 การจำชื่อบุคคลแปลกหน้าที่เราได้รู้จักก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราจะดีใจมากถ้ามีคนจำชื่อเราได้ จำว่าเราอยู่ที่ไหนอาชีพอะไรเป็นใคร ดังนั้นผู้พูดที่ดีจะต้องจำชื่อคู่สนทนาหรือคนรู้จักให้แม่น แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดเขานะครับ เขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร ก็จะทำให้ผู้ฟังนั้นชอบเรามากยิ่งขึ้น 3.6 นะครับ การจำจุดสำคัญสำคัญของเรื่องที่จะนำไปพูด จุดสำคัญที่ว่านี้ก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร วันเดือนปี ใจความสำคัญทั้งหลายต้องจำให้ได้นะครับ 3.7 การจำเนื้อเรื่องในหนังสือเรื่องใดก็ตามก็เริ่มต้นด้วยการอ่านหนังสือ หรือว่าเอกสารวารสารเหล่านั้นด้วยความตั้งใจ ความตั้งใจผมสังเกตดูนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความจำให้กับผู้นั้นได้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเรื่องง่ายๆแล้วเราไม่สนใจเลย สิ่งนั้นก็จะจำไม่ได้ ดังนั้นใครที่ขี้หลงขี้ลืมนะครับ พยายามฝึกความจำแล้วก็จำได้ดีก็สามารถนำไปถ่ายทอดผ่านการพูดได้นะครับ ต่อไป 3.8 ถ้าบังเอิญลืมว่าตั้งใจจะพูดว่าอะไร ให้พยายามใช้คำพูดตอนสุดท้ายของประโยค มาเป็นคำพูดในตอนแรก ผมบอกแล้วว่าเวลาอยู่บนเวทีหรือต้องพูดอะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ย อยู่ๆก็อาจจะลืมขึ้นมา แต่เขาก็บอกว่าพยายามใช้คำพูดตอนสุดท้ายของประโยคเนี่ยมาเป็นคำพูดแรกของประโยคนะครับ ดังนั้นการฝึกฝนเพื่อสร้างความจำนะครับ ก็ต้องอาศัยความตั้งใจจริง แล้วก็ฝึกฝนเป็นนิสัย ก็จะทำให้เราความจำดีขึ้น แต่ผมว่าการมีสมาธิก็มีส่วนที่จะช่วยทำให้เรามีความจำดีขึ้นนะครับ ต่อไปการแก้ปัญหาในการลืมขณะที่พูด เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ใครหลายๆคนภาวนาว่าในระหว่างที่พูดหรือว่าบรรยาย หรือว่าสอนหนังสืออะไรสักอย่าง ขอให้อย่าลืมบางเรื่องที่สำคัญ เราจะกังวลนะครับ ยิ่งกังวลก็ทำให้เราลืมได้ ดังนั้น 4.1 ถ้าเราพูดถึงข้อความตอนใดหรือว่าประโยคใด ให้แก้ปัญหาด้วยวิธีการพูดขยายความนะครับ ก็คือเอาประเด็นสำคัญมาแล้วก็ขยายความ ก็จะทำให้ลดการลืมได้ 4.2 ถ้าลืมเนื้อเรื่องที่เตรียมไว้ ก็ให้ย้อนกลับไปพูด เรื่องเก่าอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าน่าจะเป็นการสรุปสั้นๆ มิฉะนั้นถ้าเกิดนำมาย้อนทั้งหมดเนี่ย ก็จะทำให้คนฟัง เบื่อ คิดว่าเราพูดซ้ำนะครับ 4.3 ถ้าผู้พูดเตรียมหัวข้อที่จะพูดไว้แล้ว แต่ไม่มีเนื้อเรื่องอย่างละเอียด นะครับ บังเอิญนึกรายละเอียดไม่ออก ก็อาจจะพูดสรุปหรือว่าแสดงความคิดเห็นไป อันนี้ 4.3 เนี่ยเป็นเรื่องของปฏิภาณไหวพริบนะครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็คงจะต้องอาศัยชั่วโมงบิน คนที่ผ่านเวทีการพูดต่างๆมาได้ พูดคล่องสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ อันนี้ก็ต้องฝึกฝนนะครับ ต่อไปในเรื่องของการสร้างความมั่นใจ ผมว่าถ้าเราได้รับเชิญไปพูดหน้าห้อง พูดในที่สาธารณชน ทุกคนก็จะเกิดอาการวิตกกังวล แล้วก็กลัว แล้วก็ขาดความมั่นใจ คำถามที่มักจะเกิดขึ้นในใจคือ เราจะทำได้เหรอ เราจะพูดได้จริงเหรอ ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้คนมากมาย ยิ่งถามตัวเองก็ยิ่งตื่นเต้น และก็ประกอบกับเราอาจจะไม่มีประสบการณ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราก็มีเทคนิคในการสร้างความมั่นใจมาฝากด้วยนะครับ วิธีการสร้างความมั่นใจอย่างที่บอกให้นึกในสิ่งที่ดี แล้วก็ให้นึกว่าเราทำได้ ฝึกฝนบ่อยๆครับ ก็จะมั่นใจเอง คราวนี้มาดูในข้อที่ 6 นะครับ วิธีขจัดปัญหาความรู้สึกประหม่าตื่นเต้น 6.1 ให้ระลึกอยู่เสมอว่าไม่มีนักพูดคนใดที่ไม่กลัวหรือประหม่า เรื่องนี้จริงครับ นักพูดเก่งๆทั้งหลาย ผ่านความตื่นเต้น ผ่านอุปสรรค มีทั้งพูดแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ล้มลุกคลุกคลานมาครับ กว่าจะมีวันนี้ได้ ทุกคน เคยผ่าน อารมณ์ความรู้สึกของความตื่นเต้น ความล้มเหลว ดังนั้นให้มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ 6.2 พยายามสมมุติให้ตัวเองเกิดความเชื่อมั่น ไม่ได้หลอกตัวเองนะครับ แต่ก็ต้องบอกตัวเองเสมอๆนะครับ The show must go on จะขึ้นเวทีแล้ว ก็บอกตัวเองว่าเรามั่นใจ เราทำได้ เราฝึกซ้อมมาดี ทุกคนที่ฟังเราอยู่เป็นเพื่อนของเรา ดังนั้นไม่มีอะไรน่ากลัว พูดกับตัวเองแบบนี้ คิดแบบนี้เสมอๆ ทุกอย่างจะดีครับ คิดในเชิงบวก ต่อไปในหัวข้อ 6.3 เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อให้ตัวเองมั่นใจ เตรียมตัวก่อนพูด ในขณะที่พูด ก่อนพูดก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ มีการเตรียมเนื้อเรื่อง ลำดับเนื้อเรื่อง มีการฝึกซ้อม มีการเตรียมว่าเราจะพูดว่าอะไรบ้าง เตรียมคำพูดไว้ในระบบความคิด ระบบสมอง แล้วก็ฝึกซ้อม แล้วก็ถ่ายทอดออกมา อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดความตื่นเต้นนะครับ 6.4 นะครับ เตรียมซ้อมเรื่องที่พูดให้แม่นยำมากที่สุด ยิ่งซ้อมบ่อยเท่าไหร่ สิ่งที่เราซ้อมที่เราพูดนะครับ จะทำให้เราจำได้ พอเราจำได้เราก็จะไม่ตื่นเต้น เพราะว่าเราไม่กลัว การเตรียมตัวการทำงานการพูดเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่าไปจัดการหน้างานนะครับ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น ข้อ 6.5 ในขณะที่พูดให้สูดลมหายใจยาวๆ ลึกๆ เขาบอกว่าการสูดลมหายใจเนี่ยจะทำให้เรามีออกซิเจนปริมาณมากขึ้น ทำให้รู้สึกโล่ง เป็นการเปลี่ยนอากัปกิริยาของการตื่นเต้นมากำหนดที่ลมหายใจนะครับ หลายๆคนพูดไว้วิธีนี้ใช้ได้ผลแน่ๆครับ 6.6 ควรไปถึงสถานที่ที่ต้องพูดก่อนเวลาเพื่อลดความตื่นเต้น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ สมมุติว่าเราขึ้นไปพูดเวลา 13 นาฬิกา เราควรจะไปถึงหน้างานเนี่ยอย่างช้าสุดเนี่ยไม่ควรจะเกิน 12:30 น.ไปเช็คดูเวที ถ้าไปเช็คดูเรื่องคอมพิวเตอร์ ไฟล์งาน ระบบเสียง เก้าอี้ที่นั่ง ต้องไปดูก่อน การไปดูก่อนเนี่ยทำให้เราอาจจะฝึกซ้อม ถ้ามีเวลานะครับ ฝึกซ้อม ลองพูดวอร์มเสียง ทดสอบเครื่องเสียงดู ก็จะดีมากนะครับ ข้อที่ 6.7 นะครับ พยายามทรงตัวให้มั่นคง การยืน การเกาะโพเดียม ภาษากายต่างๆเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง ยิ่งถ้าเรายืน เขาเรียกว่ายืนอะไรอะ ยืนหลังค่อม หรือบางทีก็ยืนเอียงซ้ายเอียงขวา ก็จะทำให้คนฟังนั้นมาสนใจกิริยาท่าทางของเรามากกว่าสิ่งที่เราจะพูดนะครับ อันนี้ก็ต้องดูดีๆ ถ้าในกรณีที่มีโพเดียมให้ยึดให้ถือให้เกาะ ก็กำหลวมๆนะครับ แล้วก็สายตามองไปยังคนฟัง 45 องศา นึกอะไรไม่ออกให้ยิ้มไปก่อนนะครับ ยิ้มรอยยิ้มเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแสดงความเป็นมิตร ข้อต่อไปนะครับ รู้จักหาอารมณ์ขันมาใช้บ้าง คนฟังส่วนมากอยากฟังเรื่องที่สนุกผ่อนคลาย แทรกอารมณ์ขันได้อย่างพอเหมาะพอเจาะ แต่ไม่ใช่พยายามจะเค้นอารมณ์ขันนะครับ เพราะว่าอารมณ์ขันที่ไม่เหมาะกับสถานที่ไม่เหมาะกับการพูด แล้วก็ไม่ตลกเนี่ย จะยิ่งทำร้ายเรามากยิ่งขึ้น ดังนั้นเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ 6.9 สนใจผู้ฟังให้มาก สนใจว่าผู้ฟังเป็นใคร ผู้ฟังอาชีพอะไร ผู้ฟังมีความชอบอะไร สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราพูดแล้วก็โดนใจคนฟัง เมื่อคนฟังชอบเรา เราเริ่มพูดแล้วเขาชอบเนี่ย มันจะสร้างความฮึกเหิมแล้วก็ความมั่นใจให้กับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นลองหาข้อมูลกับผู้ฟังก่อนสักนิดนึงนะครับ ว่าผู้ฟังมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้าง 6.10 ก่อนการพูดควรจะผ่อนคลายอารมณ์ ด้วยการรับประทานอาหาร แล้วก็พักผ่อน อะไรก็ได้ครับดูแลร่างกายจิตใจให้สมบูรณ์ อย่าไปพูดในขณะที่เราไม่พร้อม เจ็บไข้ได้ป่วย หรือหงุดหงิดมีปัญหาส่วนตัว ก็จะทำให้การพูดครั้งนั้นไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมนำมาฝากในเรื่องของหลักการพูดให้ประสบความสำเร็จ ทุกคนกลัวการพูด ไม่มีใครเกิดมาแล้วก็พูดเก่งนะครับ แต่มีหลายๆคนที่เกิดมาแล้วพัฒนาการพูดจนสามารถพูดได้ พูดเป็น แล้วก็พูดเก่ง คนที่พูดเก่งย่อมมีโอกาสดีๆในชีวิตเสมอๆ เพราะว่าการพูดเป็นการสื่อสาร เป็นการส่งสารที่เราใช้มากที่สุด ผมขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ กับการฝึกฝนในการเป็นนักพูด เป็นผู้พูด ไม่ว่าจะไปพูดที่ใดก็ได้รับการต้อนรับ ได้รับเสียงชื่นชมมากมาย ขอให้ทุกท่านมุ่งมั่น ฝึกฝนกับการพูดต่อไปนะครับ